พี่เคนธีรเดชกับสาว Chompoo Araya เขาซ้อมรบ เอ้ย ซ้อมวิ่งกันมาบ้างแล้วในละครวิวาวาวุ่น วันนี้เขาจะมาเจอของจริง บู๊หนักๆในวันเปิดกล้องละครรหัสทรชน บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
ประเดิมเปิดกล้องกับฉากที่ต้องเรียกว่าเบาที่สุดของละครรหัสทรชนของค่ายเจ้าพ่อนักบู๊ยูม่าเลยล่ะค่ะ กับฉากแรกที่อาเมาผู้กำกับสั่งให้วอร์มร่างกายกันแต่เช้าตรู่ด้วยการจ็อกกิ้งเบาๆ ก่อนจะเอาจริงในช่วงบ่ายแบบบู๊กระหน่ำ summer sale ทั้งศอกทั้งหมัดฟัดกันนัวแบบกิ้งโคโลอย่างนี้เลยค่ะ
วันนี้ก็ warm warm soft ๆก่อนใช่ไหมคะพี่เคนซ้อมประมาณ
อืม อืม
สิบแปด รอบ ก่อนจะเอาจริง เพื่อความชัวร์
ใช่เพราะว่ามันต้องซ้อมไม่เยอะครับจะได้ไม่พลาดอืมไม่ไม่กลัวครับเพราะว่าซ้อมแล้วเพราะว่าพอพอเราเห็นเรารู้ละเรารู้ละใช่อ่อนมาก
ค่ะ ซ้อมแล้วแล้วมันปลอดภัยด้วยดูสิ อ่อนมากไม่คะแล้ว
<laughs> ผมว่าโอเคนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าพอเขาเขาได้ซ้อมเขาก็ผมว่าเขาก็ดูแบบอยากเล่นนะความรู้สึกใช่ไหมก็ดูเขาดูเขาก็ดูแบบดูสนุกอ่ะ
ก็อยากเล่นแต่ว่าอยาก ก็อยากเล่นแต่ว่าคือแบบอยากให้ซ้อมให้มันเป๊ะๆพอมันคล่องแล้วมันก็แบบ
อ่า ดีก็สบายความมั่นใจก็มา
ความมั่นใจมันก็จะมาไง